สนับสนุนโดย Beauty Drink อยากให้ผู้หญิงดูแลตัวเองจากเซเป้ ไทยแอร์เอเชีย
คุณมีเรื่องแย่ๆอยู่ในหัวคุณต้องรีบล้างมันออกให้หมดต้องรีบรีไซเคิลมันออกไปเอาออกไปให้หัวเราโล่ง พอหัวโล่งปั๊บคุณจะเก็บข้อดีๆ
ระบบ
database ดีๆเข้ามาในหัวคุณเพราะฉะนั้นถ้ามีเรื่องไม่ดีพูดไปเลย delete ไป
ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาจ้างงานให้พี่ตือจัดงานในสมัยตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยทำไมถึงมาจ้างพี่ตือครับรู้ไหมครับ
คือมันเป็นช่วงที่ดีของช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงที่วงการการจัดงาน organize event อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้บูมพอเราเข้าไปเริ่มทำตรงนี้เราก็ได้เอาสิ่งที่เรารู้จากในวงการโฆษณาจากสิ่งที่เรารู้ในเรื่องของการขายของในเซ็นทรัลมามันก็เลยทำให้ทุกอย่างผสมขึ้นมาแล้วก็สร้างเป็นงานขึ้นมามันก็เลยอาจจะมีจุดเด่นขึ้นมาตรงนั้นพอมันมีจุดเด่นมันก็เลยต่อยอดมาจนถึงทุกวันนี้
แพงมากไหมครับค่าตัวในการจ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยผม
มีตั้งแต่แบบว่าแพงจนถึงฟรี
ฟรีก็ได้
ถ้าอะไรที่เป็นฟรีเราก็ทำถ้ามันเป็นแบบทำแล้วมันมีความสุขแล้วมันเป็นการช่วยเหลือคนทำการกุศลทำอะไรได้เราก็ทำงานบางงานมันไม่ต้องใช้เงินเยอะแต่ว่ามันต้องมี message เนี่ยให้ชัดเจนแล้วมันต้องมี concept ที่แข็งแรงมันถึงจะทำงานออกมาได้ดี
งานที่พี่ตือทำไปพอนับได้ไหมครับว่าทั้งหมดกี่งานแล้วครับ
เป็นพันอะ
เป็นพันงานเนี่ยในบรรดาพันงานของพี่ตือมีแมตช์ไหนที่ยังจำได้ในใจเลยว่าโอ้โหงานนั้นฉันพลาดอะไรอย่างนี้ไปฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกอะไรเงี้ยมีไหมครับ
มันมีอยู่แล้วคนเราบางทีทำงานมันก็ต้องมีแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ดีถึงขั้นแย่แต่ว่าบางอย่างเราก็
แล้ว
ต้องจำไว้ว่าอย่างนี้เราทำไม่ได้เราก็ห้ามทำอย่างเช่นพี่เคยไปจัดงานแล้วต้องการให้คนมาดูคอนเสิร์ต
เช่นอะไรครับ
แจกบัตรไป 20,000 กว่าใบคนมาดูแค่แบบ24 คน
แล้วมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
เป็นเพราะสถานที่มันไม่ work เพราะว่าตอนนั้นแต่เราก็บอกลูกค้าไปแล้วว่าคุณอย่าจัดอย่างนี้นะเชื่อฉันลูกค้าก็ดื้อจะให้เราทำก็จะให้ทำให้ได้ทำทุกอย่างสวยงามตะการตาลงทุนหมดแต่คนไม่ไปเพราะว่ามันไกล
ครับ
ก็จบ มีเรื่องเดียวค่ะในชีวิตที่เป็นภาพฝันร้ายแล้วก็ฝันร้ายมากอันนี้
ถ้าเกิดฝันร้ายแล้วเอาฝันดีบ้างสิครับที่เราจำได้จนถึงทุกวันนี้เลยว่าโอ้ยงานนี้ภาคภูมิใจที่สุดเอาที่สุด
เยอะมากเลย เป็นคนไม่มองงานเก่าอ่ะเป็นคนไม่มองสิ่งเดิมๆมองไปเรื่อยๆข้างหน้าแต่ว่าบางวันที่เรารู้สึกเหนื่อยๆหรือบางทีเรารู้สึกโอ้ยตายแล้วแบบว่าหมดแรงที่เราไปนั่งเปิดคอมแล้วดูงานเก่าๆที่เราทำมาที่มันก็ได้พลังอันนั้นคือหน้าที่ของงานเก่า
ครับ
สำหรับพี่
ทุกๆงานที่ทำไปคิดว่ามันสมบูรณ์แบบ 100% ไหมครับ
เราพอใจค่ะลูกค้าพอใจอะไรก็ตาม1ทำแล้วลูกค้าพอใจ2ลูกค้าขายของได้3ทำแล้วเรามีความสุขจบ พี่บอกกับลูกน้องทุกคนว่าบริษัทเราต้องพูดคำว่า yes ต้องพูดคำว่าได้ได้
เขาขออะไรมาลูกค้าขออะไรมา
ได้ค่ะได้ครับต้องพูดคำนี้เป็น
ผมอยากได้อย่างนี้
ถูกถ้าเกิดว่าพูดคำว่าไม่ได้เกิน3คำพี่ด่าเลย
ได้ค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเราได้แล้วเราทำไม่ได้อะหรือว่าได้เราก็ต้องทำได้ด้วย
ต้องได้ น้องอาชีพอะไรก็ตามทุกอย่างในโลกนี้เราบอกว่าเราทำได้มันก็ต้องได้ เริ่มต้นด้วยใจใจบอกว่าได้มันก็ได้ถ้าใจบอกว่าไม่ได้มันก็ไม่มีทางได้ถูกปะ
เพราะฉะนั้นขอเพียงความสำเร็จเริ่มต้นที่ใจอ๋อนี่ติดไว้ที่บ้านเลยที่ผ่านมาเราพอใจแล้วชีวิตที่เหลือคือโบนัสความสำเร็จของเราคือความสุขที่ได้ทำงานดีๆเราติดอย่างนี้ไว้เตือนใจตัวเองอยู่ตลอดเวลา
นี่ไง เหมือนวัดไงคะเวลาเราไปวัดเราก็ชอบเห็นพระป้ายติดตามต้นไม้
แต่อันนี้เราเอามาติดในบ้านของตัวเองเพื่อที่ตื่นนอนขึ้นมาจะได้อ่านให้มันซึมเข้าไปอย่างเงี้ย มีอยู่ช่วงหนึ่งเคยคิดที่จะปิดบริษัท
ช่วงนั้นมันทำงานเยอะมากไม่เอาแล้วฉันไม่อยากเหนื่อยขนาดนี้เอาละ จะไปแล้ว